สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พอแล้วพอแล้วไหว้ถึง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
โอเค วันนี้นะคะ แม่ปูเป้กับน้องเฌอแตมก็จะมี
โอ้โนจัก
อะไร
ไหนไหมจ้าจ้า
มีเสื้อผ้าใหม่มาให้บาร์บี้แล้วค่ะ เพราะว่ามีน้องๆบอกว่าทำไมบาร์บี้ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย เราก็เลยนี่นะคะ มาแล้ว ตอนนี้แม่ซื้อมา 6 ชุดค่ะ
โอ้โนจัก
คือจริงๆอ่ะบาร์บี้ก็ใช้กับบลายได้นะ แต่ว่าค่อนข้างคับ เพราะว่าบาร์บี้จะมีหน้าอกมากกว่าบลายเนาะ เราก็เลยได้ชุดบาร์บี้มาแล้วนะคะ
คนนี้เขานอนได้ด้วยดิ
ใช่ค่ะ มา
เขาหลักนอนให้ทุกคน
เดี๋ยวเราจะมาให้เฌอแตมเลือกชุดกันก่อนนะ ว่าคนไหนใส่ชุดไหนนะคะอ่ะ
จำให้นอนตักนอนตัก
นอนตักวันนี้คือนอนตักกับลูกพี่โป๊เนี่ย เฌอแตมหยิบเอาคนไหนเปลี่ยนชุดก่อน หยิบมาหนึ่งคน
คนนี้โนตักนอนตัก
นอนตัก คนไหนเปลี่ยนชุดก่อนหยิบมาหนึ่งคนดูเฌอแตมเอาตุ๊กตามานอนตัก เอาคนไหนเปลี่ยนก่อนคะ
ตัวนี้
ทอฟฟี่หยิบมาเลย ให้ใส่ชุดไหน
อยากให้ใส่ชุด อันนี้ใส่เมียอัน
ทอฟฟี่ใส่นะ
เธอที่ใส่ในชุดดัง
โอเค นี่เฌอแตมเลือกอันนี้ให้ทอฟฟี่นะคะ แกะมาดูกันเลย
มัดจุกก่อนมัดจุกเนี่ยชุบได้
อะไรนะคะ
ได้แบบชุบได้หรือเปล่า
เหมือนน้องพี่ถูกใจเหรอ
ที่ถูกใจเขาเรียกแบบนี้อ่ะ
อ๋อเหรอคะ นี่ชุดที่เฌอแตมเลือกให้นะคะ พี่ทอฟฟี่ พี่ทอฟฟี่นี่ก็จะเป็นสาวหุ่นนางแบบนะคะ สูงยาว ใส่แล้วจะสั้นไหมนะ ต้องดูสิ เฌอแตมเลือกคนต่อไปเลยค่ะเอาคนไหนคะ
คนสูงมาก
คนอวบอวบเหรอ โอ้อันเนี้ยคนเนี้ยค่ะ ชื่อแพตตี้หยิบมาให้พี่ๆดูหน่อยลูก แพตตี้เนี่ยค่ะ จะเป็นสาวอวบ แม่ไม่แน่ใจว่าชุดจะใส่ได้หรือเปล่านะ เอาตัวอื่นก่อนดีกว่าลูก
อันคนนี้ใส่ไม่ได้เหรอ
อาจจะไม่ได้ค่ะเพราะพี่เขาอวบลูก นี่น่ารักมากเลย พี่ทอฟฟี่เปลี่ยนชุดแล้วโอ้ใส่ชุดนี้แล้วดูสวยสดใสเนาะ เนาะให้พี่ๆดูหน่อย นี่สาวทอฟฟี่ของเรา สีชุดเข้ากับกำไลเลยค่ะ
เอาไปบ้านเอาไปบ้าน
เดี๋ยวต่อไปให้คนไหนคนนี้เหรอ ใส่ชุดไหนคะ เลือกชุดกัน
ตัว ดูไหนก็ ดูเรื่องเดียว
ตัวไหนดีล่ะเลือกสิ อันนี้นะ
โอเค
อ่ะอันนี้เสร็จแล้วไป
เอาไป
นี่แม่เลือกเชอรี่นะคะเชอรี่จะใส่ตัวนี้ ชื่อเชอรี่เพราะว่าเขาหน้าเหมือนเฌอแตมนะ ก็เลยชื่อเชอรี่นะ นี่นะคะชุดที่แม่เลือกให้พี่เชอรี่นะคะนี่ สีสันสดใสมากเลย ว้า น่ารักมากแม่เลือกไม่ผิดเลย
ให้ดำเรียกผิดเหรอ
เลือกถูกเฌอแตมก็เลือกถูกลูกแบบพาพี่เขาไปทานข้าวกันนะต่อไปคนนี้นะคะลิลลี่แม่ใส่ชุด นี้ให้ดีกว่าเพราะว่าลิลลี่นี่เป็นสาวผมหยิกนะคะดูหวานๆนิดนึงก็ใส่ชุดที่เป็นดอกไม้นะ ให้ดูหวานๆเฌอแตมก็เอาพี่ๆที่แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยเข้าบ้านไปแล้วนะคะบ้านบาร์บี้ เสร็จแล้วค่ะลิลลี่นะชุดลายดอกหวานๆนะคะสีดอกไม้สีม่วงนะ ก็น่ารักแบบหวานๆเนอะแล้วลิลลี่เขาจะมาแบบมีสร้อยคอด้วยนะคะแม่ก็ใส่ไว้ให้ ต่อไปคนนี้ก็มีสร้อยคอมานะคนนี้แม่ชอบตอนนี้แม่ชอบคนนี้ที่สุดเลยล่ะชื่อลิต้าตัวเล็กๆรู้สึกว่าตัวเล็กกระทัดรัดดีเป็นสาวตัวเล็กค่ะ ลิต้านี่เดี๋ยวแม่จะให้ใส่ชุดนี้ เพราะว่า รู้สึกว่าเป็นชุดดูสดใสดีค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับสาวลิต้าสาวตัวเล็กนะลิต้าเนี่ยเขาตัวเล็กแล้วชุดยาวเนอะเลยดูยาวๆแล้วลิต้าปกติเขาจะใส่รองเท้าบูทนะคะแม่ก็เลยถอดรองเท้าบูทออกเพราะว่าชุดยาวเหลือพื้นที่เท้ากับขานิดเดียวเองก็เลยถอดออกนะ ลิต้าใส่สร้อย ไปคนสุดท้าย สาวอวบนะชื่อแพตตี้นะคะที่ชื่อแพตตี้ก็เพราะว่าแม่เคยตั้งชื่อเล่นตัวเองใหม่ว่าแพตตี้ค่ะ <laughs> คือแม่เคยมีชื่อว่าแพตตี้ด้วยในอดีตนะแล้วคนนี้เขาก็อวบอวบอ้วนๆก็เลยให้ชื่อแพตตี้ด้วย
คนนี้ก็ชื่อเพตตี้
คนนี้ค่ะดูสิอวบไหมล่ะเบลเริ่มเลยอ่ะ แม่ว่าใส่ชุดไหนไม่ได้แน่เลยอ่ะเดี๋ยวลองแกะมาดูนะคะ คือตอนนั้นแม่ก็เคยเล่นกับเพื่อนไงเล่นกันกับเพื่อนๆแม่ก็ชื่อแพตตี้เล่นๆไงเหมือนเฌอแตมอยากชื่อข้าวเย็นนะคะ เฌอแตมเขาเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อข้าวเย็นใช่ไหม
เพื่อนคนไหนอ่ะ
เพื่อนแม่สำหรับสาวแพตตี้ของเรานะคะยังไม่มีชุดที่ใส่ได้นะเดี๋ยวแม่จะลองพยายามหาชุดมาเปลี่ยนให้นะคะก็น้องๆก็คอยดูนะว่า แพตตี้เนี่ยจะได้ชุดอะไรนะมาเปลี่ยนจากชุดนี้นะคะก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการเปลี่ยนเสื้อผ้าสาวๆบาร์บี้ของเรานะเดี๋ยวต่อไปนะแม่จะทำละครบาร์บี้ในบ้านหลังใหม่ให้ดูกันนะคะอย่าลืมติดตามดูนะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะวันนี้แม่กับบาร์บี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ